บึงขุนทะเลเองนะคะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายจากในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะด้วยเหตุผลหลายประการมากนะคะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะคะสิ่งแรกเลยนะคะที่เราเห็นนะคะนั่นคือการขยายตัวของชุมชนเมืองในรอบพื้นที่บึงขุนทะเลนะคะการที่ประชากรเพิ่มขึ้นเมืองขยายขึ้นเนี่ยแล้วมีการที่จะปลดปล่อยของเสียลงไปนะคะส่งผลกระทบนะคะเกี่ยวกับคุณภาพสิ่งแวดล้อมในบึงขุนทะเลนะคะโครงการของอาจารย์เนี่ยค่ะก็จะเป็นการศึกษาอันหนึ่งด้วยนะคะคือเกี่ยวกับเรื่องของสภาพแวดล้อมสถานการณ์ของบึงขุนทะเลตอนนี้ว่าคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นยังไงนะคะเรามีการลงพื้นที่นะคะเก็บตัวอย่างสำรวจนะคะคุณภาพสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นคุณภาพน้ำนะคะคุณภาพของตะกอนดินในบริเวณขุนทะเล ในประเด็นของทางด้านสิ่งแวดล้อมเราก็เลยเลือกสถานที่นี้ค่ะเป็นจุดสำคัญในการที่จะให้นักศึกษาได้มาลงมือปฏิบัตินะคะนอกจากนี้โดยตัวของ ระบบนิเวศบึงขุนทะเลเองนะคะอย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะคะมันเป็นระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะที่มีความหลากหลาย มากๆนะคะแล้วก็ยังมี ศักยภาพพื้นที่นะคะในการที่จะพัฒนาไปแนวทางที่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อีกเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากที่จะทำให้เป็นแลบแล้วสร้าง จิตสำนึกของเยาวชนรุ่นใหม่หรือว่านักศึกษารุ่นใหม่อะค่ะให้เขาได้ตระหนักถึงสิ่งที่เขาทำหรือว่าพยายามปลูกฝังให้เขามีความเป็น environmental friendly หรือว่าความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่านี่คือบุคลากรในอนาคตของชาติอะค่ะที่จะมาช่วยในเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับเราต่อไปเพราะเราต้องตระหนักเสมอว่านี่คือ พื้นฐานของการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะถ้าเราขาดความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติแล้วการพัฒนาเศรษฐกิจก็จะเป็นไปได้ยากค่ะ